มาเผยโฉมอย่างเป็นทางการครั้งแรกในงานนี้ ด้านหลังของผมนะครับ ตัว All New Toyota Land Cruiser FJ คันนี้ก็คือพื้นฐานตัว Toyota Champ นั่นเองที่ผลิตในประเทศไทย มิติตัวถัง Dimension นะฮะของตัว Toyota Land Cruiser FJ นะครับ มันประมาณแบบ Suzuki Jimny หรือเปล่า แล้วก็กระจังตรงนี้มีกล้องรอบคัน Daytime Running Light ไฟหน้า ไฟตัดหมอก และความเป็น Land Cruiser เนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่รถที่หรูหรานะ ช่วงล่างเขาด้านหลังตรง Land Cruiser ดูภายในกันหน่อยนะนี่มันก็ดีไซน์ใช้ได้นะแต่ครับลองเปิดกล้องรอบคันดูหน่อยดินี่ แล้วก็ดูขา แต่นี่อะไรวะ พร้อมเครื่องเบนซิน สี่ สูบแถวเร่งขนาด สองจุดเจ็ด ลิตรนะ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Cokey P ผู้ชม สวัสดีจาก Japan Mobility Show สองพันยี่สิบห้า นะฮะบูธโตโยต้าอันนี้อีกหนึ่งพระเอกเลยนะครับ ที่คนดูเยอะมากเพิ่งเปิดตัวแล้วก็มาเผยโฉมอย่างเป็นทางการครั้งแรกในงานนี้ ด้านหลังของผมนะครับ ตัว All New Toyota Land Cruiser FJ คันนี้ก็คือพื้นฐานตัว Toyota Champ นั่นเองที่ผลิตในประเทศไทยนะครับแล้วคันนี้มาโชว์ตัวนะครับกับเวอร์ชั่นที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยคือเวอร์ชั่นขายจริงแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาชมคันจริงกันว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะขายไทยเนี่ยนะครับในเวอร์ชันที่เป็นขุมพลังเบนซิน สองจุดเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าเนี่ยนะครับในช่วงปีหน้าเนี่ยนะครับคุณพร้อมขนาดไหนราคาเท่าไหร่คุณถึงจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขายได้ที่คุณคิดลองมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยนะครับเดี๋ยววันนี้พาชมแบบไวๆนิดนึงก็ไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe มาในใจ Cokey P ด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
ทุกสัญญาณต้องไม่ติดขัดเพราะทุกวินาทีของผมสำคัญ ฟิล์มติดรถยนต์ Super Hi-Kool ที่ช่วยป้องกันความร้อนจากรังสีอินฟราเรดสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์สัญญาณดีไม่มีหลง เปิดรับทุกสัญญาณดิจิตอลต้อง Super Hi-Kool
และ
เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่าย ๆ ใคร ๆ ก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ
วินาทีนี้ไฟเขียวเปิดให้กับทุกความสดใหม่ นักขับมือใหม่ คุณแม่พันธุ์ใหม่ อร่อยรูปใหม่ นักช็อปสูตรใหม่ พี ที เปิดรับทุกความสดใหม่
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเราพาไปชมคันจริง All New Toyota Land Cruiser FJ ที่กำลังจะไปขายไทยในปีหน้าไปลุยกันเลยครับ คันจริงอยู่ตรงหน้าเราแล้วผู้ชมสวัสดีจาก Japan Mobility Show สองพันยี่สิบห้า ด้วยที่บูธโตโยต้านะครับก็มีตัว Land Cruiser FJ มาโชว์ หนึ่ง คันถ้วนนะเพราะฉะนั้นอาจจะมีคนเยอะนิดนึงขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเราพาชมคันจริงกันว่าเป็นยังไงสำหรับคนที่รอคอยการมาคันนี้กัน เพราะว่าเดี๋ยวเราเจอกันที่ประเทศไทยแน่นอนในช่วงประมาณปีหน้านะครับแล้วก็จะเป็นขุมพลังที่หลายๆคนอาจจะบอกว่าอยากได้ไม่อยากได้แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะเป็นเบนซิน สองจุดเจ็ด มาก่อนนะครับด้านหน้าของเราตัว Land Cruiser FJ นะครับก็เป็น เอส ยู วี เบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตร เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับแล้วก็เป็นรุ่นขับ สี่ นะประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าซึ่งเอาจริงนะ sizing ต้องบอกอย่างนี้แล้วกันว่า ไม่ได้ใหญ่มากนะ หลายๆคนดูรูปแล้วอาจจะคิดว่า เฮ้ย มันคือรถแบบ Land Cruiser คันใหญ่ๆ หรือเปล่า Land Cruiser จริง แต่พอเป็น FJ แล้วเนี่ย ทรงเขาจะเป็นได้ทรงอะแต่แค่ไม่ได้ใหญ่มาก มิติตัวถัง Dimension นะฮะของตัว Toyota Land Cruiser FJ นะครับ ความยาวจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร ความกว้าง พันแปดร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตร ความสูง พันเก้าร้อยหกสิบมิลลิเมตร แล้วก็ wheelbase นะครับ สองพันห้าร้อยแปดสิบ มิลนะฮะแล้วก็วงเลี้ยวคันนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า เมตรนะ น้ำหนักตัวรถเปล่าประมาณ สอง ตันนะ สองพันสี่สิบ กิโลกรัมนั่นเองนะครับ ในกลุ่ม crossover เอส ยู วี นะคันเนี้ยก็จะมีความใหญ่กว่า Corolla Cross นิดนึง แล้วก็เล็กกว่า Fortuner นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเทียบกันนะทรงแบบเนี้ยคุณอาจจะคุ้นชินว่าเฮ้ยมันประมาณแบบ Suzuki Jimny หรือเปล่า คันเนี้ยใหญ่กว่า แต่ใหญ่กว่าไม่เยอะนะเดี๋ยวพาไปดูคันจริงกันนี่ แล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามที่หลายคนเนี่ยถามมาเยอะนะครับว่าเฮ้ยไอ้ Land Cruiser FJ เนี่ยไฟหน้าทำไมมันมีแบบเหลี่ยมบ้างแบบกลมบ้าง standard คือแบบเหลี่ยมแบบนี้ แบบกลมคือของแต่งคุณสามารถไปแต่งเพิ่มได้นะครับเนี่ยเบ้าตรงนี้จะเป็นกระจังหน้ากับไฟหน้าทั้งหมด Daytime Running Light ไฟหน้าไฟตัดหมอก และความเป็น Land Cruiser เนี่ย bumper ด้านหน้าจะเป็นพลาสติกนี่ เป็นสีดำด้านทั้งหมดเพื่อเปลี่ยนเวลาไปลุยแล้วมันชนหรือมันกระแทกอะไรแบบเนี้ย cost ในการเปลี่ยนจะไม่เยอะ ช่อง intake ด้านหน้าตรงนี้เป็นแนวยาว แล้วก็คำว่า Toyota เป็นตัวอักษรแล้ว ช่อง intake ด้านล่างนะครับแล้วก็กระจังตรงนี้มีกล้องรอบคันมาให้ด้วยอยู่ด้านล่าง จุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์มีมาให้ครบ นี่คือด้านล่างตัวรถ นี่ช่วงล่างเขาจะเป็นแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นตัว four link นะ ไม่ได้เป็นแหนบซ้อนนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นทรงแบบ SUV ค่อนข้างชัดมาก นะครับ นี่คือด้านหน้าของตัว Land Cruiser FJ ไว้ส่งมาดีนะ เอาจริง คือผมว่าถ้าเกิดคุณอยากได้พวก Suzuki Jimny อะนะอันเนี้ยใหญ่กว่าด้วย แล้วก็ได้ความเป็น Toyota ด้วยได้เป็นเครื่องเบนซิน สองจุดเจ็ด นะมันอาจจะแบบไม่ได้ถูกใจคนที่อยากได้ดีเซลเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าเบนซิน สองจุดเจ็ด เนี่ย ถ้าเกิดไปติดแก๊สประหยัดด้วยนะขับสบายๆด้วยนะครับอ่ะฝากระโปรงก็จะเป็นทรงแบบนี้ มีการเซาะร่องตามสไตล์ Land Cruiser นะครับ ยกขึ้นมาขวากับซ้ายนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยผ่าออกนี่พีเตอร์ Auto Life Thailand ด้านบนมีกล้อง Wide Angle Camera นะครับ เพราะว่าคันนี้ก็จะมี Safety Sense ครบ นี่ฝากระโปรงเป็นทรงแบบนี้เลย นะตรงเนี้ย ยกออกมาตีโปร่งออกมา พร้อมซุ้มล้อที่เป็นดำด้าน ตัวล้อ Land Cruiser FJ สเปคยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะดิสเบรกมีมาให้ กรุด้านหน้านี่ก็มาสไตล์แบบ Hilux เลย คุมมาแค่ครึ่งเดียว แบบนี้คุมมาครึ่งเดียวแบบนี้แต่เนี่ยอย่างที่บอกแหละถ้าเกิดมันเลอะอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นรอยง่ายนิดนึงนะ แต่มันเปลี่ยนไม่ยาก กระจกมองข้างอันนี้ก็เป็นแบบสไตล์ Hilux เลย เพราะอันนี้อยู่ในโครงการ ไอ เอ็ม วี ด้วยนะครับ และนี่ก็คือตัวครีบตามสไตล์โตโยต้าเขานะข้างบนมี rack มาให้ด้วยนะ มีกล้องรอบคันมาให้บันได built-in มีมาให้ มือจับเปิดประตูก็เป็นสไตล์เดียวกันกับพวก Hilux แต่แต่สังเกตไหมรอบคันเนี่ยจะเป็น พลาสติกดำทั้งคันเลย บันไดก็เป็นพลาสติกนะครับพร้อมช่องระบายน้ำนะครับแบบนี้ นี่แล้วก็สไตล์ Land Cruiser FJ นะครับกระจกด้านหลังก็จะมีการเว้าขึ้นมานิดหนึ่งมือจับเป็นสีดำทั้งหมดนะครับแล้วก็ฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งซ้ายด้านหลัง นะแล้วก็คันนี้ดิสเบรกสี่ล้อมีมาให้ช่วงล่างด้านหลังเป็นตัว four link ด้วยประมาณนี้เลยกรุด้านหลังก็จะเป็นสไตล์เดียวกันกับด้านหน้า คือคลุมมาให้แค่ครึ่งเดียว คือต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่รถที่หรูหรานะ เป็นรถที่เขาเรียกว่าอะไรอะจับต้องได้ง่าย และเป็นสไตล์แบบลุยๆอะ Land Cruiser อะนะครับ แล้วก็หลายๆคนบอก เฮ้ยทำไมตรงเสา C มันทึบจัง ดีไซน์เขาเป็นแบบนี้ เพื่อข้างในเนี่ย เวลาไปติดตั้งพวกอะแดปเตอร์ ไว้ติดตั้งของติดตั้งอะไรแบบนี้ได้ง่ายมากขึ้น คุณดู rack ยกขึ้นมาเพื่อติดตั้งนะครับ rack เสริมอีกทีหนึ่งหรือจะนะฮะไว้ไปลุยป่าก็โหลดของขึ้นได้นะครับ ไฟท้าย Land Cruiser ยื่นออกมาแบบนี้เลย แอล อี ดี Light Guiding นะครับเขียน Land Cruiser แล้วก็จะมีครีบตรงนี้เพื่อลดเสียงรบกวนตามสไตล์แต่ยื่นออกมานะแต่ไม่ได้ยื่นเกินตัวถังนะ ยังมี bumper ด้านล่างคลุมมาอยู่นะครับนี่คือบานสวิงสไตล์ Land Cruiser เปิดออกมาแบบนี้โช้คต้นใหญ่ๆนะครับอย่างที่บอกไปผู้ชมว่าข้างหลังเนี่ยทำไมมันถึงทำทึบนี่มันไว้ติดตั้งพวกอะแดปเตอร์ได้นะครับในอนาคตเนี่ยเนี่ยติดตั้งเพิ่มได้เนี่ยที่ผมชี้เนี่ยถอดออกแล้วก็ติดตั้งเสริมได้มีไฟส่องสว่างนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยพื้นที่ประมาณนี้นะมีตะขอไว้เกี่ยวของนะครับทุกจุดมันก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปอะนะครับมีไฟส่องสว่างเสาอากาศ shark fin นะนี่อ่ะกระจกด้านหลังเป็นแบบนี้นี่คือบานสวิงเขาเป็นพลาสติกทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยมันติดตั้งพวกอะแดปเตอร์เสริมได้นะครับลองปิดฝาท้ายดูนะนี่มือจับตรงนี้ก็เหมือนมือเปิดประตูนะสามารถปลดล็อกได้ด้วยนะครับกระจกมีไล่ฝ้ามีไฟปัดน้ำฝนด้วยมีไฟเบรกด้วยสามมีที่ฉีดกระจกแล้วก็ยางอะไหล่ติดนอกตัวรถแบบนี้พร้อมกับคำว่า Land Cruiser กับกล้องนะตรงนี้โลโก้ Land Cruiser สีดำตรงนี้คำว่า Toyota นะครับแล้วก็กันชนด้านหลังเซ็นเซอร์มีมาให้จุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนที่ลากจูงมีทั้งซ้ายและขวานี่คือช่วงล่างเขาด้านหลังโอเคเนี่ยเห็นปะตรงเนี้ยไม่ได้ยื่นเกินมานะยังคลุมอยู่นะครับด้านหลังตรง Land Cruiser ได้ประมาณนี้เลยอ่ะเห็นปะทรงดีนะเอาจริงและยางอะไหล่ติดตั้งตรงกลางเลยอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมว่าคันเขาไม่ได้ใหญ่นะถ้าหลายคนคิดว่าเฮ้ยมันเท่าแบบแท้งสามร้อยหรือเปล่าไม่เท่าเล็กกว่านะครับแต่ถามว่าใหญ่กว่าจิมนี่ไหมใหญ่กว่าจิมนี่อ่ะผมถ่ายดูผมยืนเนี่ยเห็นปะเนี่ยคันไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ผมว่าถ้ามาไทยมันขายไทยอยู่แล้วแหละถ้าราคาไม่เกินล้านสองอะไรเงี้ยขายดีแน่นอนนะครับล้านหนึ่งล้านสองผมว่ายังไงก็ขายกระจายเพราะทรงแบบนี้คนไทยชอบแต่ต้องบอกว่าภายในไม่หรูนะก็เป็นสไตล์เหมือนโตโยต้าแชมป์อะพลาสติกพ่นสีพลาสติกขึ้นรูปโดยประมาณแบบนั้นนี่ดูทรงเขาสวยดูภายในกันหน่อยนะนี่เปิดประตูมานะครับก็สไตล์เหมือนพวกโตโยต้าแชมป์อะแต่ด้านบนตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์นะครับมือเปิดประตูเป็นพลาสติกด้านๆกระจกลงไฟฟ้าสี่บานนะที่ปรับกระจกมองข้างแล้วก็มือจับก็ตามสไตล์ไม่ได้เป็นรถที่ราคาแพงอยู่แล้วนะครับแล้วก็แผงแดชบอร์ดเนี่ยได้ความล้ำหน้าจอตรงกลางขนาดใหญ่นะครับพวงมาลัยเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วแล้วก็ตัวหน้าจอมาตรวัดเนี่ยก็จะเป็นดิจิตอลทั้งหมดอันนี้ก็จะเหมือนพวก Corolla Cross นะครับนี่หน้าจอเป็นแนวยาวแล้วก็ช่องแอร์นะระบบปรับอากาศให้มาครบเลยนะแล้วก็นี่ด้านล่างมี Wireless Charge มีโลโก้ Land Cruiser แล้วก็ปุ่มปรับสวิตช์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Two High Four High Four Low ตำแหน่งเกียร์แบบนี้เลยนะด้านหน้าก็จะเป็นดีไซน์ประมาณนี้ซึ่งผมคิดว่าเฮ้ย มันก็ดีไซน์ใช้ได้นะ แต่แค่เรื่อง material เนี่ยอาจจะไม่ได้เรื่องของความหรูหราอะไรนะครับ เบาะนั่งเป็นหนังสังเคราะห์ก็ไม่ได้หนาอะไรนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแค่นั้นเองนะที่เท้าแขนที่คุ้นชินกันใน Hilux นะครับ เบรกมือดึงขึ้น ตรงนี้คือพวก diff lock นะครับ แล้วก็สวิตช์ต่างๆนี่ที่มีตัว audio นะ แล้วก็คันนี้มีพวกเบาะอุ่นมี heat grip มาด้วยนะครับ ลองเปิดกล้องรอบคันดูหน่อยดิ นี่ กล้องรอบคันประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ชัดอะไรมากนะ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติยังไม่มีนะ แล้วก็ที่วางก้งวางแก้วนะครับ ก็จะอยู่ตรงกลางทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างผมชอบช่องแอร์แบบนี้มากนะทรงมาดีแต่เป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมดอะโดยรวมนะครับ ไฟออโต้ระบบแจ้งเตือนต่างๆ พวงมาลัยสวยนะครับ ก็จะมีระบบครบเลย Toyota Safety Sense แล้วก็พวกหน้าจอต่างๆ ลองปิดประตูดูซิว่ามันเป็นยังไง มันก็แก๊กไหมลองดูนะ สาม สอง หนึ่งสองนี่ดูนะ อ่ะโอเค ทีนี้ดูการนั่งไม่ได้ใหญ่มากนะ ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เห็นไหมมันก็โปร่งหัวประมาณหนึ่งเพราะว่ามันเป็นทรง boxy นะ แต่ legroom เนี่ยด้านหลังอาจจะเหลือไม่เยอะนะครับ นี่คือภายในของ FJ Land Cruiser โอ้โห ใช้ได้เลย ดูด้านหลังกันต่อนะครับ นี่ feel เดียวกันคือไม่ได้ดูแน่นอะไร นี่แผงประตูก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับ แล้วก็เบาะนั่ง อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองนั่งให้ดูนะครับ ในตัวคลิปสั้นผมลองนั่งให้ดูแล้วนะครับ อันนี้คนเยอะนะ มาถ่ายไวๆประมาณนี้ ลองดูเบาะโดยสารตอนหลังนะ นี่ นี่เขานั่งเซตใช้งานจริงนะครับ ก็ด้านหลังไม่มีแอร์นะ แล้วก็มีตัว power outlet นะ ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกแข็งทั้งหมด ขึ้นไปนั่งดูดิพี่ตี้
ฮัลโหล
เป็นไงพี่
แค่ไหมครับ ขนาดโค้กตัวเล็กนะ
นี่ผมนั่งเซตใช้งานจริงนะ legroom แทบไม่เหลือเลยอ่ะ
เหลือเมื่อกี้ผมลองนั่งดู
อ่า
ติดแยกเลย
แต่ headroom ได้ มัน boxy อ่ะ
เฮลุมได้เฮลุมเหลือใช่
มัน boxy
ติดขา
เออ แต่ legroom เหลือไม่เยอะก็คือไขว่ห้างไม่ได้อ่ะ ยกขึ้นมา แต่รถสไตล์เนี่ยซื้อด้วยอารมณ์
ใช่ อ่ะ แต่อารมณ์ไหนใช่ไหม ลองอารมณ์นอนดู อ่ะ ปรับนอน ปรับนอนสุดเลย
อ๋อ มันไว้นอน
แต่ด้านหลังด้านหลังแปลกๆมันเป็นก้อนๆเออมันดันเอง
แต่ไม่ นี่แล้วแล้วมันดันเอวขึ้นมาแล้วก็ดูขา แต่นี่อะไรวะ
งง งงใช่ไหมแต่เอ็นได้เยอะ
เฮ้ย แต่โอเค โอเค
เอ็นเป็นเก้าอี้สระผมเลย
มันด้านหน้ามันเท่ดีนะครับ ก็ซื้อขับเท่ๆ ใหญ่กว่าจิมนี่อ่ะ ในส่วนของสเปคนะผู้ชม Land Cruiser FJ นะก็จะมาพร้อมเครื่องเบนซิน สี่ สูบแถวเร่งขนาด สองจุดเจ็ด ลิตรนะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า สองร้อยสี่สิบหก นิวตันเมตรนะ เกียร์ออโต้ หก สปีดนะ แล้วก็เป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ แบบพาร์ทไทม์เนอะซึ่งช่วงล่างด้านหน้าเป็นตัว Double Wishbone ด้านหลังเป็นตัว Four Link ดิสเบรกสี่ล้อมีมาให้นะครับ ก็ได้ทรงอยู่เนาะเออสำหรับคันนี้ คลิปนี้อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคลิปปิดเนี่ยไม่ทันได้ถ่ายคนเยอะจริง ๆ นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่เตรียมมาขายไทยนะกับ All New Toyota Land Cruiser FJ นะครับ เป็นรถที่อยู่ในกระแสแน่นอน ถ้าราคาเปิดตัวมาดีนะ แล้วคุณผู้ชมล่ะ คิดเห็นอย่างไรบ้างสำหรับรถคันนี้ ถ้าเกิดมาขายไทย อยากเห็นในราคาเท่าไหร่ ลองมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อย ก่อนจากกัน อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ Cokey P ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ